สวัสดีครับ ผมอาจารย์พี่หมีไลฟ์โค้ดจากวิทยาลัยนวัตกรรมดิจิทัลเทคโนโลยีมรังสิตนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมจะมาไลฟ์โค้ดแนะนำพื้นฐานการใช้ n eight n นะครับในการสร้าง workflow ครับเพื่อที่จะเรียก API ครับจากภายนอกนำ Data นะครับดึงมาเก็บใน Database ในเครื่อง localhost เครื่องเรานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับกด execute workflow ครับ ก็จะมีการนำ Data ครับจาก API ข้างนอกครับนะอันนี้นะครับมาเก็บลงใน Database เครื่องเราครับ ก็ลองกด refresh ดูจะมี Data เข้ามาแบบนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับเราจะรัน n eight n นะครับ โดยการใช้ Docker มาช่วยในการรันนะครับ ก็เตรียมเปิด Docker ไว้ก่อนครับ จากนั้นครับผมจะให้ทุกคนนะครับใช้เป็นตัว Docker Compose นะครับ จะเป็นตัวที่จะสามารถจะให้คอนเทนเนอร์ครับของตัว n eight n นะครับมีการเชื่อมโยงกับคอนเทนเนอร์ของ PostgreSQL นะครับเพื่อที่จะ มีการเก็บข้อมูลเรื่องของ workflow ต่างๆนะครับไว้ใน Postgres นะครับก็จะเป็นมี Service สองตัวครับก็คือ Postgres กับ n eight n นะครับนะซึ่งใช้ image ตัวนี้ครับนะแล้วก็พอร์ตก็เป็น ห้าหกเจ็ดแปด นะครับแล้วก็จะมีการเชื่อมโยงครับไปที่ตัว Postgres DB นะครับด้านบนนะครับนะ นะครับ Postgres นะครับด้านบนเพื่อที่จะ ใช้ในการเก็บข้อมูลของตัว workflow นะครับของ n eight n นะครับก็ใส่ user password นะครับ database ตามนี้ก็ได้ครับนะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการนะครับ เปิดนะครับ command prompt ขึ้นมาแล้วกันนะแล้วก็เดี๋ยวสร้างโฟลเดอร์เก็บ นะเป็นโฟลเดอร์นะครับ n eight n ขีด test แล้วกัน นะแล้วก็เข้าไป พิมพ์โค้ดจุด จากนั้นครับก็จะทำการสร้างไฟล์นะครับ นะให้ไฟล์นะครับชื่อ docker compose นะครับ yml docker compose นะครับ yml นะครับ จากนั้นก็ copy นะครับส่วนของตัว docker compose นะครับทั้งหมดมาใส่ นะ โอเค แล้วก็ทำการ เปิด terminal ขึ้นมาครับ แล้วก็ใช้คำสั่งครับเป็น docker วรรค compose วรรค up ครับ จะเป็นการรันนะครับตัว ทุก service นะครับที่อยู่ในตัว docker compose นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ โอเค ก็จะตอนนี้นะครับถ้าเกิดเรามาดูที่ส่วนของ Docker ครับ ก็จะมีตัว ตัว Docker Compose นะครับที่จะ up นะครับ container สองตัวคือ n eight n กับ Postgres นะครับที่มีการเชื่อมโยงกันนะครับ เราก็สามารถทดสอบได้ครับไปที่นี่ครับ กด Ctrl และคลิกนะครับที่ตรงลิงก์นี้ครับเพื่อจะเปิด localhost นะครับพอร์ต ห้าหกเจ็ดแปด นะครับที่เบราว์เซอร์ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้ครับ ก็ในส่วนของการใช้งานครั้งแรกครับ เราต้องมีการลงทะเบียนนะครับ ก็ใส่เลยครับ การโยง at gmail อ่ะใส่ตัวอย่างไว้ก่อน ใส่เป็น โอเคนะครับ จากนั้นครับก็ทำการใส่ อันนี้จะเป็นเรื่องของการระบุนะครับ Company ครับ ผมใส่เป็น Education ไปก่อนแล้วกัน ใส่เบื้องต้นไปก่อนนะ อะไรดี โอเคนะครับ ใส่ไปก่อนนะ เสร็จปุ๊บครับก็จะมีให้ส่งนะครับเป็น license key มานะครับ ก็ให้กดปุ่ม send นะครับ license key นะแล้วก็ไปเช็คอีเมลครับ จะได้เป็นอีเมลแบบนี้นะครับ ก็ทำการ ลองก๊อปไปก่อนนะ แล้วกดปุ่มนี้ดูครับ activate license key ก็จะไปที่ อ๋อเขาจะมา auto มาที่หน้านี้ให้นะครับ เมื่อกี้เรากดคลิกที่ลิงก์เมื่อกี้ไปนะครับ จะเป็นการ activate แล้วนะครับ เราไม่ต้องใส่คีย์แล้วนะ เพราะใส่แล้วมันจะขึ้นแบบนี้ ว่าใส่ว่ามันใช้ไปแล้วนะครับ อ่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของตัว n eight n นะครับนะก็จะมี โปรไฟล์ครับ มีสามารถเพิ่ม user ได้นะครับนะ ทีนี้ถ้าเกิดต้องการพวกแบบแอดมิน user เพิ่มต้องอัปเกรดนะครับ อาจจะต้องเสียตังค์อะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มี เมนูประมาณนี้นะครับ โอเค กลับไปที่หน้าหน้าจอหลักก่อนนะก็เดี๋ยวเราจะมาลองสร้างครับเป็นตัว workflow กันนะครับก็กดนะครับ ขอเริ่มเป็น start from scratch นะครับ เริ่มจากศูนย์นะครับ ก็สเต็ปแรกครับผมจะให้เป็นการเป็นการ trigger manually ก่อนนะครับ แล้วก็ บวกเพิ่มครับเป็นตัว Search API อาจจะเป็นการเรียก เอช ที ที พี request นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ใช้ครับเป็นตัวของ API ของผมครับที่ชื่อว่า หมีไลฟ์โค้ดนะครับ จะให้ใช้เส้นนี้ครับ เป็นเส้นเกี่ยวกับการรีวิว รีวิวสินค้านะครับ แบบนี้นะ ก็ จะใช้นะครับอันนี้ในการ จะเป็น API ครับ เส้นที่เขาจะมีการดึงข้อมูลนะครับในการระบุวันที่ครับ แล้วก็จะได้รีวิวว่าในวันนี้มีสินค้าอะไรที่รีวิว เป็นอย่างไรบ้างครับ เป็นข้อความนะครับ มีชื่อสินค้า มีข้อความการรีวิวนะครับ มี Product ไอ ดี แล้วก็ ไอ ดี ของการรีวิวนะครับก็เดี๋ยวจะใช้เนี้ยนะครับในการที่จะเรียก API นะครับ แล้วดึงข้อมูลมา เดี๋ยวจะเอาไปใช้ต่อนะครับ ในการเซฟลงในฐานข้อมูลของเรานะครับขอเริ่มจากการสร้าง workflow นะครับ โดยการสร้างจากศูนย์นะครับ เป็น start from scratch นะครับ กดปุ่มเลยครับ จากนั้นครับ first step ครับจะเป็นขอเลือกเป็น trigger manually ก่อนนะ จะเป็นการที่เราสามารถกดทดสอบนะครับในการที่จะ trigger workflow นะครับได้ก็กดเลยครับจึ๊บจากนั้นครับบวกเพิ่มครับ ผมจะให้เขาเรียก เอช ที ที พี นะครับ request หรือการเรียก API นะครับ ก็จะให้เรียกจากเว็บไซต์ผมครับ melivecode dot com นะครับ จะเป็น API ครับ อยู่ด้านล่างครับ จะเป็น API สำหรับการดูข้อมูลการรีวิวสินค้านะครับกดคลิกทดสอบดูครับจะเป็นการรีวิวสินค้านะครับ ของแต่ละวันนะเราสามารถเปลี่ยนวันได้นะครับ เปลี่ยนวันด้านบนได้นะครับ วันเป็นปีเดือนวันนะครับ ด้านบนทีเนี้ยตัว API มันจะ random นะครับ การรีวิวสินค้ามาแล้วก็จะเอาข้อมูลนี้นะครับในการไปเก็บใน Database ของเรากันนะครับอ่าก็จะเป็นเหมือนกับการที่แต่ละวันจะดึงข้อมูลการรีวิวของสินค้านะครับของแต่ละวันเนี่ยมาเก็บในฐานข้อมูลนะ ทีนี้ครับผมจะ copy ครับตรงนี้ครับไปใส่ไว้ในตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็น ยู อาร์ แอล นะครับ แล้วก็ทดสอบโดยการกด execute setup ครับ โอเค ก็จะเห็นว่าการทดสอบก็จะเห็นเป็นผลลัพธ์ของการเรียก API นะครับ ที่จะเหมือนกับที่เราเห็นตรงหน้าเบราว์เซอร์นี้นะครับ มีวันที่ครับ มีการรีวิวสินค้าครับ มี ไอ ดี มี ไอ ดี Product ครับ มีชื่อ Product แล้วก็มีการรีวิวนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ อ่ะผมก็จะทีนี้ผมจะทำการเปลี่ยนตรงนี้ครับ ตรงวันที่เนี่ยนะครับ ให้เป็นวันที่ปัจจุบันนะครับ ที่มีการ execute ตัว workflow นะครับนะก็กลับมาที่ Canva ครับ ที่ Canvas นะครับ ที่ตัวหน้าจอหลักนะ ผมจะบวกเพิ่มครับ เป็นใช้ node ที่ชื่อว่า set นะครับนะแล้วก็สร้างครับ สร้าง field ขึ้นมาใหม่ครับ ตั้งชื่อว่า today นะครับจากนั้นก็ทำการใส่นะครับ เป็น value ครับ เป็นปีกาสองทีครับปีกาสองทีครับ เสร็จแล้วเราจะใส่นะครับ เป็น dollar sign ครับ แล้วก็เป็นตัวแปร now ครับนะจุดนะครับ to format นะแล้วก็ใส่เป็น ปีครับ y y y ขีด mm ใหญ่ขีด dd เล็กนะจะได้ผลลัพธ์เป็นแบบปีเดือนวันแบบนี้ครับ แล้วลองกด execute ดูครับนะก็จะมาเป็น today ฝั่งขวาก็คือผลลัพธ์จาก node นี้ครับ แต่ละ node ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะมีผลลัพธ์ที่ส่งต่อไปอีก node หนึ่งนะครับ ซึ่งผลลัพธ์ของ node นี้ก็คือเป็น today อ่ามีค่าเป็นวันที่วันนี้นะครับ โอเค จากนั้นก็กลับมาที่ตัวนี้ครับคลิกเลยครับขึ้นมาแล้วก็เราจะลบนะครับวันที่ออกครับ แล้วก็ลากครับ today ฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับมาใส่ มาใส่เลยนะครับ อ่าก็จะเป็นการเหมือนกับต่อท้าย ยู อาร์ แอล นะครับด้วยวันที่วันนี้นะครับอ่าลองกด execute ดูครับปึ๊บอาจะมาแล้วเป็นของวันที่หนึ่งนะครับเดือนเจ็ดนะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับวันที่ผมอัดคลิปนี้นะครับ ถัดไปครับพอเราได้ Data ของแต่ละวันมานะครับเราจะทำการเก็บข้อมูลนี้นะครับลงใน Database ของเรานะครับ ผมจะใช้เป็น Database นะครับเป็น MySQL นะครับในเครื่องเรานะครับโดยการลง XAMPP ครับ ถ้าใครยังไม่ลงครับสามารถติดตั้ง XAMPP ได้เลยครับซึ่งจะมาพร้อมกับตัว Database นะครับ MySQL แล้วก็ พี เอช พี MyAdmin นะครับผมจะเปิด XAMPP ขึ้นมานะครับ มาไหมเอามาแล้วนะครับแล้วก็ทำการกดนะครับ start นะครับตรง Apache กับ MySQL นะแล้วกดปุ่ม admin ครับ อาจจะเป็นการเปิดตัวหน้าจอในการจัดการ Database นะครับที่เป็นทำผ่านหน้าเว็บนะครับ นะ ก็เดี๋ยวจะทำการ Save Data นะครับลงไปในนะครับ Database กันนะครับทีนี้ก็ผมจะสร้างครับฐานข้อมูลขึ้นมาสักหนึ่งตัวแล้วกันนะ ขอสร้าง Database นะครับตั้งชื่อว่า เป็น n n x n นะครับขีด underscore db แล้วกันนะ โอเคนะครับ อ่าทีนี้ครับผมจะ ผมจะให้นะครับในส่วนของข้อมูลเนี่ยนะครับ ทำการจัดเก็บลงใน Database นะครับทีนี้การจัดเก็บลงข้อมูลใน Database นะครับผมขอใช้เป็น API นะครับจะพัฒนานะครับเป็น API ครับเดี๋ยวจะใช้เป็น Node.js แล้วกันนะครับกับ Express.js นะครับโดยที่เราจะให้มีการเรียก API ครับที่ตัว workflow ครับเพื่อที่จะเอาข้อมูลส่วนนี้นะครับมาจัดเก็บลงใน Database MySQL นะครับทีนี้วิธีการก็ผมจะ เอาง่ายๆนะครับผมจะให้ ChatGPT นะครับ เอ ไอ ช่วย gen code ให้นะครับเดี๋ยวขอเปิด ChatGPT ก่อนนะ นะแบบเร็วๆนะครับ ก็ ก็ develop นะครับ API ครับ using Node.js Prisma นะครับ for uh, storing for storing นะครับ this JSON data นะฮะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเอาโค้ดเข้ามาใช้เลยแล้วกันแบบเร็วๆนะครับ อ่ะลืมบอกนะ ขอแก้นิดนึง ลืมบอกว่าใช้ MySQL นะครับ อ่ะ edit Prisma MySQL นะครับ ปึ๊บ เขา generate นะครับตัวโค้ดให้นะ โอเค อ่ะทีนี้ผมก็จะนะครับ ทำตามเลยแล้วกัน สร้างโฟลเดอร์เพิ่มครับ อันนี้ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับ นะแล้วเดี๋ยวติดตั้งนะครับติดตั้งโปรเจกต์นะครับของตัว Node.js นะครับ นะแล้วก็ติดตั้งแพ็กเกจต่างๆที่จำเป็นนะครับ ทั้ง Express นะครับ ในตัวที่จะเป็นเว็บเฟรมเวิร์กในการทำ API แล้วก็ Prisma ครับในการที่จะใช้ Prisma นะครับเป็นตัวเชื่อมต่อฐานข้อมูลนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเขียน เอส คิว แอล นะ จะเป็นการใช้พวก class object ต่างๆของ Prisma แล้วก็ฟังก์ชันแทนนะครับ แล้วก็ body parser นะครับ นี่ควรจะมี core ไว้นะ as core มันมาไม่ครบนะครับ ติดตั้ง core ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ อันนี้นะครับ init prisma จะเป็นการสร้างไฟล์ต่างๆที่เกี่ยวกับ Prisma ในโปรเจกต์ของเรานะครับ นะแล้วขอโค้ดจุดนะครับ เพื่อเปิดตัวโปรเจกต์ขึ้นมานะแล้วก็ ถัดไปนะครับ ถัดไปเราจะไปแก้ไขไฟล์นะครับ ไฟล์นี้โฟลเดอร์ Prisma ครับ ไฟล์ schema ครับ เราจะแก้ก๊อปมาใส่เลยครับ มันจะเป็นไฟล์ที่บอกว่าเราจะสร้างครับเป็นตัว ตารางครับโดยการใช้โดยการประกาศโมเดลแบบนี้เดี๋ยวจะมีการสร้างตารางครับไว้ที่ตัวของ ตัวของ Database นะครับในฐานข้อมูลของเรานะครับ แล้วก็ผมจะ สร้าง env ก่อนนะ นะ มียังมีแล้วนะครับ ก็ copy ใส่ไปเลยครับ Database ครับผมตั้งชื่อไว้ว่าเป็น n eight n review อะไรนะลืม เป็น n eight n underscore db นะครับ ก็ใส่ให้ใส่ให้ตรงกันนะครับ เป็น n eight n underscore db แล้วก็ save อ่ะพอเราเซตนะครับ ตัว Prisma เสร็จนะครับ เราก็ทำการใช้คำสั่งนี้ครับ คำสั่ง นี้นะครับ ในการ migrate นะครับ migrate ตัว Prisma นะครับ เอ่อ authent fail นะครับ user password ไม่มีนะครับ เป็นว่างเปล่าไป ลองใหม่ นะก็เป็นคำสั่งครับ ยัง fail อยู่ MySQL user แล้วก็ host สามสามศูนย์หก underscore db เราต้องเป็น root นะครับอ่า root นะจำผิดนะครับอ่าลองใหม่ โอเค ทีนี้นะครับ ก็จะมี database ถูกสร้างขึ้นมานะครับอ่าเป็นตารางนะ สร้างขึ้นมาใน database ก็คือมีตารางชื่อว่า review นะครับ ก็จะมีคอลัมน์ตามนี้เลยนะครับอ่าถัดไปก็เราก็จะเป็นไปดูโค้ดจาก ChatGPT ต่อนะครับ ขอเป็นอันล่างที่มีคอแล้วนะ ผมก็สร้างไฟล์นะครับ index dot js นะครับ โอเค แล้วก็ copy นี้ไปเลยนะครับขอเปลี่ยนพอร์ตเป็น ห้าพันด้วยกันอ่ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเอ่อ เอ พี ไอ ครับ ที่จะมีเส้นนี้ครับ post เอ พี ไอ slash reviews ครับ เพื่อที่จะเรียก เอ พี ไอ เส้นนี้ครับ ในการจะนำข้อมูลเก็บลงในตารางของเรานะครับนะก็คร่าวๆคือว่าเอาข้อมูลจาก body ครับ ทั้ง date แล้วก็ reviews นะครับนะถ้าเกิดดูจำกันได้คือว่าในส่วนของตัวนี้นะครับจะมี date นะครับกับ reviews เนาะอ่าแล้วก็เอาค่านะครับ เอามา map เป็น data ครับนะมี ไอ ดี product ไอ ดี product name review แล้วก็ data date นะครับที่ตรงกับในในตัวของโมเดลนะครับ แล้วก็ตรงกับในฐานข้อมูลนะในตารางนะครับ เพื่อมันจะมันจะมันจะ map กันอยู่นะครับ จะตรงกัน ตรงกันนะครับ มี ไอ ดี product ไอ ดี product name review แล้วก็ date นะครับอ่ะเสร็จแล้วเราก็ทำการเรียกเรียกคำสั่งนะครับ ในการจะ start นะครับตัว node ขึ้นมานะครับคำสั่งก็คือ node นี่แหละนะครับ เว้นวรรคนะไม่ไม่มันไม่ได้บอกขึ้นมาอ่ะไม่เป็นไร เราก็รันเองเลยนะครับ เรารู้อยู่แล้ว ก็เป็น node นะครับวรรค index dot js นะโอเคเดี๋ยวลองทดสอบกันอ่ะต่อไปครับ เราก็จะลองเรียก เอ พี ไอ นะครับ ที่ใน workflow เลยนะ ก็ไปที่ workflow ครับอ่ะแล้วก็กลับไปที่ canvas เพิ่ม item นะครับ เป็น เอ พี ไอ อ่ะโอเค แล้วก็อันนี้จะเป็น post นะครับอ่าสำหรับการใส่ ยู อาร์ แอล ครับที่จะเรียก เอ พี ไอ นะครับจากจากตัว Docker นะครับ container ของ n eight n เนี่ยมาที่เครื่อง host นะครับ จะใช้เป็นแบบนี้ครับใช้เป็น host นะครับ docker internal ครับแล้วของผมเนี่ยเป็นพอร์ตอะไรนะก็จะ ห้าพัน พอร์ต ห้าพัน ก็ใส่เป็น ห้าพัน นะครับ แล้วก็ slash ครับ แล้วก็ใส่เป็น เอ พี ไอ slash reviews นะครับก๊อปมาดีกว่า อ่ะโอเค อ่ะแล้วก็ ตรง send body ครับ เราจะนำ body นะครับ จะมาจากผลลัพธ์จากตัว node ที่แล้วนะครับนะ จากตัว เอช ที ที พี request นะครับ ที่เราได้ข้อมูลจาก จาก API นะครับ หมีไลฟ์โค้ดนะ แล้วก็มาเรียก API ครับ เส้นในเครื่อง localhost ของเรานะครับ ก็อันนี้ครับให้ใช้เป็น JSON นะครับ แล้วก็ใช้เป็นปีกกา แล้วก็ใส่เป็น dollar sign JSON นะครับ จะเป็นการดึงข้อมูลจากผลลัพธ์นะครับ ต้อง dot object ด้วยไหม ศูนย์ มันมีอันนี้มา ลองก่อนแล้วกัน โอเค น่าจะนี้แหละครับ แล้วก็กด execute ครับปึ๊บ ก็จะเป็นการที่ตอนนี้ ข้อมูลทั้งหมดนะครับถูก store นะครับ successfully อยู่ใน database แล้วนะครับ ก็ลองทดสอบดูนะครับ กด browse ก็จะมี data นะครับที่เราดึงมาจากตัวของ API ของ หมีไลฟ์โค้ดนะครับ มาจัดเก็บนะครับลงใน database ของเรานะครับ ในตารางรีวิวครับ ก็ เดี๋ยวลองทดสอบครับในการ กดปุ่มนี้ครับ execute workflow นะครับ ก็จะเป็นการที่เสร็จแล้วนะครับ มีการข้อมูลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็จะสุ่มซื้อเส้น API เส้นนี้นะครับ จะเป็นเส้นที่สุ่มนะครับ ในหมีไลฟ์โค้ดนะเป็นเส้นสุ่มข้อมูลนะครับ แล้วก็ส่งมาให้ตัวของ นะครับ API ในเครื่องเรานะครับ ที่เป็น localhost เนี่ยครับ เก็บจัดเก็บข้อมูลที่ได้มาจากตัว API นะครับ จากหมีไลฟ์โค้ดมาใส่ ใน database เครื่องของเรานะครับอ่ะประมาณนี้คร่าวๆครับในเรื่องของการใช้ n eight n นะครับอ่าถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนนะครับให้ workflow เนี่ยนะครับมีการ execute นะครับเป็นแบบตั้งเวลาไว้เนาะก็ลบนี้ทิ้งเลยครับ แล้วก็กดบวกครับ แล้วก็เลือกเป็น on on a schedule นะครับเราสามารถตั้งเวลาได้ว่า ทุกวันครับตอนสมมตินะตอนตีหนึ่งนะแล้วก็ add rule เข้าไปนะครับอ่าแล้วก็ ต้อง add สิ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ นะแล้วเราก็ กลับมาหน้าแรกก็จะเป็น schedule workflow ครับที่เราจะให้ มีการนะครับ execute นะครับอ่ายังไม่ได้ลากใส่ จะมีการ execute workflow เนี้ยนะครับใน ทุกๆนะครับ วันนะครับตอนตีหนึ่งลอง execute ใหม่ทดสอบได้นะครับผ่านก็จะมี data เพิ่มขึ้นมานะครับ จาก สิบแปด เนาะก็จะเป็น ยี่สิบสอง โอเค ทีนี้ก็กลับมาที่หน้านี้นะครับ เซฟสิ เซฟก่อนเซฟก่อน นะ อ่ะแล้วก็กด active ครับ เพื่อให้ตัว workflow เขาทำงานนะครับ ก็ทุกตีหนึ่งก็จะมาทำการ execute workflow ครับ ให้มีการดึงข้อมูลจาก API ครับ แล้วก็มาจัดเก็บลงใน database ของเรานะครับ ก็จะเป็นตัวอย่างของการใช้ n eight n ในการทำ workflow นั่นเองครับ